ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้น้องมาถ่ายงานเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้เรียบร้อยเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อถ่ายงานเนาะ ฝากพี่ๆติดตามเนาะ เฮาจะมาถ่ายเก็บเบื้องหลัง <laughs> บรรยากาศกองถ่ายกันเนาะ ก็คือเป็นมินิซีรีส์เนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะ ฝากติดตามเด้อ ตอนนี้ก็เป็น EP 2 แล้วเนาะ EP 1 บ่ฮู้ว่าไผเคยติดตามแล้วหรือยังเนาะ แล้วก็เคยเอาลงช่องแล้วเนาะ ฝากพี่ๆไปติดตาม ไปคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เฮาได้เด้อ มา บัดนี้ก็ฮอดฉากที่น้องต้องได้เข้า มื้อนี้เฮาก็จะมาเปิดโตพระเอกเฮาเนาะ ก็คือเป็นซุปตาร์ที่ดังในประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยเนาะ บอกเลยว่าบ่มีไผที่ว่าบ่ฮู้จักเพิ่นเนาะ
หน้าตาหล่อแม่นบ่
หล่อแฮงเนาะ สเปคน้องเลย เห็นแล้วแบบกรี๊ด
เล่นยาวไปเลยครับ ว่าเรียกนาง
หลับตาไว้ พี่ๆทางบ้านหลับตาไว้ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่ง ไป หลับตาไว้ หลับตาไว้ มา
นางเอกก็จ๋ายิ้มให้ พี่ก็ยิ้มชื่นใจ ตัด
พระเอก พระเอก ขอแน่ แทนๆ นี่เลยเนาะ พระเอกของเฮาเนาะ
อ้ายฝ้ายเมียปะ
เอ้ย ปะ
เมฆะ
บ่ฝ้าย เออ อ้ายฝ้ายเมฆะ
เมฆะ
นี่คือพระเอกของเฮาเนาะ เป็นไงอ้าย ซีนทำอิดโอเคบ่ ผ่านเรียบร้อย
เรียบร้อย
เก่งหลาย เก่งหลาย
ไม่มีคัท ซีนเดียวผ่าน
จัดไปเลย
นะฮะ
มันเป็นฉากอะไรครับ ฉากเดินเดินเฉยๆใช่ไหม
เป็นฉาก
ก็เลยผ่าน
ขี่รถ ขี่รถผ่านไปเฉย ผ่าน ทีนี้ก็ใกล้ถึงมารับนางเอก
ให้ทางที่เขาทำงานไปครับ แต่ว่าเสื้อก็ยังเป็นเสื้อตัวเก่านะครับ
เสื้อตัวเดิม
ซักบ่อ้าย ซักอยู่บ่
ซักแล้ว
เบิดเรื่องนี้มีสองตัวละครนี่บ่ หรือว่า
มีแค่นั้น สองตัวละคร คุยกันไปคุยกันมาอยู่
แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
เนาะ มีแขกรับเชิญพิเศษนี่เลย พี่แพรวพราว
สวัสดีค่ะ สบายดี
เนาะ อันนี้ก็ช่องยูทูบทางภาคอีสานเนาะ ที่ว่ามีคนติดตามหลายหลายเนาะ
ทั้งสองคันเลย
ถืกใจหนุ่มๆอย่างแน่นอนเนาะ ช่องนี้เนาะ เออ
ต้องฝากตามไปเบิ่ง
เพิ่นจะมักแบบว่า
เพราะว่า
ตำบักหุ่งบ่ หรือว่าขูดอันมะพร้าวอะนะ
เออ แบบ
ดูสิแต้มย้อน
กินๆแน่แบบ ใส่สิ้นเหียน เออ
มีพ่อใหญ่บ้านจากช่องเพิ่นนำเด้
เออ
นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี
เขาจะเอิ้นจังได๋เกาะ
ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ย ได้ยินชื่อหมู่บ้านเพิ่นละสิหนาว
หมู่บ้านอีหยัง
ถามไอ้ฝ้ายเลย
อ้ายฝ้าย ชื่อหมู่บ้านชื่อหยัง
หมู่บ้านสมโฮง
บ่แม่น
อ๋อ
ชื่อหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่นะ
ผู้ใหญ่บ้านในบ้านโนน บ้านโนนฮีเหมียน
บ่แม่น
แม่นบ่
บ่แม่น
ว่าอะไร
บ้านโนนฮิสวด
บ้านโนนฮิสวด
เออ
บ้านโนนฮิสวด
ข้อยก็อยู่พุ้นตั๊วน่ะ
อยู่ไส อยู่เวียงจันทน์บ่ อยู่ลาว จังหวัดใดอ้าย แขวงใด
อยู่หาดทรายฟอง
โอ้ เมืองหาดทรายฟอง
เอ้า คือมาอยู่พี้ได้
อีก 2 เดือนก็สิไปเฮ็ดไอ้ทำบุญหาพ่อแม่
อ๋อ มาสร้างครอบครัวอยู่นี่บ่อ้าย
เออ มา
มาเป็นเขยฝั่งไทย
ก็นี่ก็เป็น พี่ชายมันเป็นคู่เขยเพิ่นอีกเด้
อ๋อ
พอเสียตอนนี่เด้ เบิ่งอยู่ตลอดอยู่พุ่นน่ะตั้งแต่
EP เก่าบ้านหลังนี้อ่ะจะเป็นที่
มาตู้เอาค่าดองเท่าใดพุ่นน่ะ
เอ
เขาถามมาแต่พุ่นน่ะ
อคลิป
เขาจะเดินออกมานี่เลย
ที่คลิปสุดท้ายที่ว่าอั่น
2-3 ปีก่อนเนาะ
พาอั่นผู้เฒ่าไปเที่ยวน้ำตกอีหยัง
หนีมาก็ได้เพราะว่าคนเก่า
แม่นค่ะน้ำกัดยอละปาเบิ่งบ่
เบิ่งตลอดไทบ้านนี่เบิ่งตลอดเด้อน่ะเขาเจ้าเบิ่ง
น้ำกัด
เขาเจ้าเบิ่งเขาเจ้ากดไลค์ตลอด
มื้อหน้า มื้อหน้าไปเที่ยวเด้อน้ำกัดยอละปางามธรรมชาติอากาศดี
สิไปอยู่สิไปอยู่ สิไปอยู่อีก2 เดือนพอดีเขาก็ออกงานพอดี เขาเฮ็ดงานอยู่อบตพอดี
เอิญขอพูดคำหยาบคายเด้อบังเอิญค่อยปวดท้องขี้
ว้าย
บังเอิญค่อยปวดท้องขี้
เออ
ค่อยก็เลยไปเอามีดไปถางไว้นะจากนั้นค่อยเห็นกระต่ายมันแล่นมา ผมก็ปักมีดไว้นะครับ เห็นกระต่ายมันเดินมา มันก็ปั๊บเลย
ตอนที่ยำอยู่ก็คือกินแต่น้ำ
เป็นสองเบียง
เป็นสองปี
เป็นสองเบียงพอเป็นสองเบียง อีกเบียงหนึ่งแล่นไปน้ำกระต่าย
เออ
เออ
อีกเบียงหนึ่งกินขี้
บ่ตายหมด โอ้เงึดหมา
อันนี้คือนิทานพรานป่ากับกระต่าย
โอ้ยหัวนะจอ
โอ๊ยตายแล้ว เนาะเมื่อกี้นี่ก็ได้ฟัง
โอ้ย
นิทานของพี่ฝ้ายเนาะเมื่อคืนนี้ยังฟังบ่จุใจเพิ่นบอกว่าคันมีโอกาสมื้อแลงเพิ่นจะมา รำให้ฟังเนาะเป็นอันนิทานกล่อมบ่หรือว่าอิหยังต้องท่าติดตามเนาะเดี๋ยวสิไปนั่งฟังติดหน้าขอบเวทีเนาะแล้วก็สิเตรียมทิปไว้ให้เพิ่นนำเนาะ
เตรียมตีพร้อม
เตรียมทิปทิปบ่ทิปว่าซะ เตรียมทิปเนาะเอาสิเอาแบงก์กีบไว้ให้เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิไปลาวเด้เนาะสิเอาแบงก์กีบไว้ให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้พี่ฝ้ายเพิ่นก็กำลังจะเข้าซีนแรกเนาะก็จะเป็น ตอนขี่รถมารับน้องเนาะอุ๊ยบ่อยากสปอยล์นะบ่เนาะ
บ่อยากสปอย
ถ้าติดตามเนาะถ้าติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อ
ต้องติดตาม
แล้วสาวแพรวาวได้มื้อนี้ก็สิมีซีนเข้าน้องเขาอยู่บ่จ๊ะ
โอ้ยจะมีซีนอยู่หวะเบิ่งก่อนเด้ต้องถามผู้กินกับเด้จ้ะ
ฮะกลับ
ต้องถามผู้กิน <laughs> ผู้กำกับเด้
กินธรรมดาเด้อเมื่อคืนนี่
กินกับเพิ่นว่า
ส่งตุ้ยอะนะก็เลยเอิ้นผู้กินกับ
เออสองสาวแพรวาเนี่ยก็ไปติดตามกันได้เนาะมีแต่แบบสาวๆได้อุ้ย
แม่น
เห็นแล้วค่อยเชื่อว่า ผู้ชายหลายๆคนก็คือสิมักเนาะ
เอิ้นเด้
บ่ฮู้ว่า
แซ่บๆ
สาวๆนะไปเอามาแต่ไสสาวๆนะ
กะทั้งไทยแน่แล้วก็ทั้งเวียงจันทน์น้องๆรู้จักกันเพิ่นก็ข้ามมาเล่นนำจั่งซี้นะ
อ๋อเนาะอยากรู้ว่าอัน
จ้ะ
ส่ำใดเราต้องได้ไปติดตามกันเองเนาะเออ
ส่ำใด
ช่องมักม่วน Channel แล้วก็แพรวพราวสาวอีสานก็จะเป็นละครสั้นพี่อ้ายน้องเมีย
อ่า
จ้ะ
เพิ่นมักนุ่งเสื้อเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นหยังก่อนนี่
เออข้อยก็ชอบเสื้อ
เสื้อเสื้อแขนกิดบ่เสื้อกล้ามหั้นเนาะเอออันนี้ก็บ่ฮู้ว่าทางไทยเขาจะเอิ้นแบบใดนะ
<laughs> เสื้อกล้าม เสื้อแขนกินแม่นบ่
เออ
เสื้อแขนกุด
เนาะอัน มื้อหน้าอันเอาพุทธสอนไปนุ่งเสื้อแขนกิดนำแหน่เด้อมื้อหน้า
โอ้ยไปบ่ล่ะไปบ่ถาม
<laughs>
เขิน
ก่อนว่าพุทธสอนกล้าใส่บ่เอา
เขินเด้
เขินนั่น
เพิ่นคืนคนขี้แห่คนจักระเละ
เดี๋ยวหาเงินไปเลเซอร์ขนก่อนเดี๋ยวหาเงินไปเลเซอร์ขนก่อนเนาะ
อันมีคำถามหนึ่งที่ว่า ข้องใจอีหลี ข้องใจมาโดนอีหลี
คม
อยากรู้ว่าน้องพุดทะสอนนี่เป็นสาวเวียงจันทน์แท้หรือว่าเป็นสาวลาวใต้คือจั่งในเพลงอ้ายมนต์แคนเอา
เรื่องมันมีอยู่ว่า เป็นคนเวียงจันทน์ค่ะเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็ถามเนาะว่าเอ้าเป็นหยังคือน่ะใส่สาวลาวใต้แต่ว่าเว้าสำเนียงเวียงจันทน์เรื่องมันเป็นแบบนี้คือว่าน้องไปใส่เนาะเขาเจ้าก็สิว่าเอ้าสาวลาวใต้ตัวหั้นน่ะสาวลาวใต้ตัวหั้นน่ะก็เลยแบบว่า เอาชื่อเลยซะเอาชื่อนี้เลย
เอาชื่อนี้เลย
สาวลาวใต้ไปเลยเนาะ ที่มาก็ญ้อนว่าไปเล่น MV เพลงพี่มนต์แคนหั้นแหน่เนาะเพิ่นก็เลยแบบรู้จักในนามว่าสาวลาวใต้เนาะก็เลยได้ฉายานี้มา
เออ จ้ะ เอาตามฉายาผลงานนั่นที่ว่าเราไปเล่น
แม่นค่ะ
คือน้องพุดทะสอนเอาฉายาจากเพลงของอ้ายมนต์แคนมาเลยเพื่อที่ว่าคนจำได้เนาะหลายๆคนว้ายเอาไปลงทั้ง
เดี๋ยวเด้อขึ้นมาล่ะ เอ๊มาดีเนาะฝนนี่
TikTok Facebook
ยังว่าตกแหงในเมื่อคืน
FC ไหลมาว่าซั่น FC น้อง FC น้องว่าซั่นเป็นเด้ ช่องแพรวพราวสาวอีสานมักม่วน Channel นะคะอยู่ที่บ้านดอนขมนะคะจังหวัดหนองคายนี่แหละพี่น้องอยู่บ่ไกลกันกับ ปุ๋ยต่อทรัพย์แม่นจ้ะอยู่ใกล้ๆกัน
ที่นี่เนาะ อ๋อ แล้ว สถานที่ท่องเที่ยวนะมีบ่อนไหนแนะนำบ่
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวบ่ มองหันเห็นน้องพุดทะสอนไปสกายวอล์กอยู่เชียงคานแม่นบ่
แม่นค่ะ
แล้วที่นี่ไปผาตากเสื้อหรือยัง
อยู่หนองคายนี่บ่
อยู่หนองคายนี่
อืมเคยไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อน
แม่นบ่ แล้วตอนนี้ก็จะมีน้ำตกเนาะช่วงนี้
น้ำตกอยู่ไสคะ
น้ำตกก่อนไป ผาตากเสื้อแม่น
ผาตาเสือ อืม
งามงามงามพี่น้องก็เป็นน้ำตกที่ว่าคนจังหวัดหนองคายเพิ่นก็ไปเที่ยวอิหยังซี้ล่ะ
อืม
แล้วถ้ำเพียงดินเดะอยู่จังหวัด
งาม
ถ้ำเพียงดินก็จะอยู่ทางเดียวกันเลย
ใดคะ อ๋อ
ไปมุดมาแล้วเทื่อหนึ่ง
ว้าวเป็นแนวใด
เพิ่นบอกว่าคนอ้วนส่ำใดก็มุดตรงนั้นได้เดะ
เว้ยซั้นน้องก็มุดได้สำบายตอนนี้
ได้แต่ขนาดผู้ใหญ่บ้านก็ยังมุดได้
<laughs>
ไปมุดมาแล้ว
ผมว่าสีมันโอเคกว่า
เพิ่นเป็นถ้ำแบบคล้ายๆว่า
ที่ใส่ละ
เป็นถ้ำของทาง
พญานาค
เป็นโทรศัพท์บนไทย
พญานาคเพิ่นแล่นเพิ่นเลื้อยเพิ่นอยู่หั้นนะ
อืม โดย
ถามมาหันเราบอก
อยากไปอยากไปมีโอกาสอยากไปมื้อหน้าพาน้องไปได้บ่
งาม ไปได้ มื้อใดดี
อืม เนาะเดี๋ยวมานัดกันนัดกันเนาะทุกคนเนาะ
นัดกันนัดกันเดี๋ยวสิพาไปมุด
มาหนองคายทั้งทีต้อง on tour แหน่จักหน่อย
<laughs> จัดไป
<laughs> จัดไปเพิ่นบอกว่า
มื้อหน้าไปเยี่ยมยามมัน
แม่น
บ้านเพิ่นแหน่เออ channel เพิ่น
มื้อหน้าก็ต้องมาเดะ
ได้
แม่นต้องไปเดะไปเบิ่งดูว่า หม้องถ่ายทำละครสั้นเราสิเป็นจั่งใด
เนาะ
อืม
ขาวๆงามๆนวลๆน่ะเนาะ
อุ้ยต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่ง
<laughs>
เบิ่งก่อนเด้อ บ่สู้นะ
ไหวบ่ สู้บ่
สิสอนจักสามโต
<laughs> อัดแน่น
<laughs> อันนั้นเนี่ยโตน้อยๆขาวๆอึมๆเว้ยเรา
ๆ
โตบักใหญ่ๆแปะๆ
มา ต้องรับเชิญจักบทแล้วเดะนี่
เนาะเอาบทเล็กๆน้อยๆก็ได้เออ
แม่นแม่นแม่นบทเล็กๆน้อยๆก็ได้ไปอยู่นั่นนะ
ถ่ายทำกันอยู่บ้านเลยบ่
แม่นแม่นถ่ายทำอยู่บ้านเลยจ้ะ
เซตฉากขึ้นมาบ่หรือว่าโดยธรรมชาติก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วบ้านนะ
แม่นเป็นกระท่อมเป็นหยังเราก็เฮ็ดเพื่อถ่ายทำ
อ๋อ มีเฮ็ดมาດົນแล้วบ่
ก็2 ปีแล้วจ้ะ
2 ปีแล้วโอ้หลาย
จะ 2 ปีแล้ว
หลายวิดีโออยู่ไหมเนาะ
จะไปเบิ่งใดย้อนหลังได้
ไปเบิ่งได้เนาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นนั่น ลิงก์ให้เนาะขึ้น
จ้ะ
channel ให้เดี๋ยวให้ทางนักแสดงเพิ่น อ่านบทกันซะก่อนเนาะ
เดี๋ยวขออ่านบทเล็กๆน้อยๆแม่นแล้วเนาะจะได้เก็บเข้าฉากแล้วนี่
ให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆไป
ซีนสองครับสอง take สอง and action
เฮ้ยขึ้นนั่งไป ไปเดี๋ยวสิไปส่ง เร็วๆโอ้ยกูอยากให้ไปเลยอ่ะ ไปไป เดี๋ยวไปส่ง
ครับนี่เป็นไงครับอาจารย์
อันนี้ได้อยู่
ตามรักนี่กูไม่อยากให้ไปเลย
ปวดไหม
อันนี้ cut สอง take
พระเอกพูดจาบ่ม่วนเนาะ
ครับ ต่อไป cut พี่ขอผมบ้างนะครับ cut นางเอกนะครับนางเอกแบบใส่กระเป๋านิดนึง ครับ จะไปส่งกันที่บขส
ตอนนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งเนาะที่แบบต้องได้ไปสอบไปส่งกันเนาะเดี๋ยวทาเบิ่งกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะจะหนีปะละเด้อ
ไม่อยากให้ไปเลย
ดีใจหรือเสียใจที่ให้นี่
เสียใจ
เสียใจยัดเจ้าขึ้นมา
แหม่
เบิ่งเพิ่นว่าโอแม่ไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้ก็พักเบรกเนาะทานข้าวเที่ยงเนาะกินข้าวสวยเนาะวันนี้ก็กินกับตำบักทั่วเนาะก็จะมีข้าวผัดแล้วก็จะมีอันนี้เขาจะเอิ้นอย่างพี่ต่อ
ผัดพริกแกงครับ
ผัดพริกแกง เนาะคนละอันซิมให้ครบ
มาเด้อ
เมื่อยบ่ผู้ใหญ่บ้านเฮา
โอ้เมื่อยยกสอบเออยกปุ๋ยสองสอบ
โอ้มันแอวลั่นบ่แอวลั่นแอวลั่นอีหลีเลย
เอวลันปัดเลยบอก
ทั้งยกลงทั้งยกคุณน่ะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ทางนั้นกับผู้กำกับเฮาเนาะ
กำกับ
กำกับเนาะ
ครับครับผม
กินกับกินตอนเนาะ
ยังอีกหลายสากหลายตอนบ่จ๊ะ
อีกสองซีนครับ
อุ้ย
จะได้เติมเมื่อยกันแล้ว
ไวแท้
ไม่แถม
ตกใจ
มี EP ต่อไปครับ
ว้าวเนาะถ้าติดตามเนาะยังจะเป็น EP ต่อไปเนาะ ฝากติดตามมินิซีรีส์ของปุ๋ยตรวจซับเนาะกซิมีไปจนกว่า รุ่นลูก <laughs> มาเบิ่งกันว่าสิได้กันบ่บุ <laughs> บึดไปบึดมาอยู่เนาะ เอาสัมภาษณ์อันในห้างในแม่ ในห้างบ่ขอนำจักซีนบ่
ใส่ถือไฟได้
ให้นายห่างถือไฟอย่างเดียวครับ
โอ้เป็นสร้างไฟแทน
ครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวกินน้ำกันเล็กๆน้อยๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะเป็นจังไดต่อฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเฮาทั้งหมดเด้อ นะมัม
เงียบกันเงียบเพื่อกัน
คนในบ้านคนหิว
เงียบเนาะอันช่วงอันพักกองแล้วเงียบหมดเลยหิวข้าวแม่
หิวเขา
มันจนสิอัน สิเข้า2 โมงเลยไหม บ่าย 2แล้ว
พักกองพักก่อน
ใครบอกกันละซาเราซาเราพูดกันเลย
ขั้นกองผู้ใหญ่บ้านนี่ ถ่ายทำนี่ใช้เวลาโดนบอต่อหนึ่ง EP
ประมาณ30 นาที
30 นาทีป๊า
หน่อยแท้
professional เนาะ
เร็วเลยนะ เอ้ย
เรียวๆมาครับเรียวๆ
เร็วเลย
เออพายอยากเว่าอยากกะเว่าแต่ว่า กะว่างโค้งไว้เป็นบอว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นไปประมาณนี้
ก็จะแบบเรื่องนี้จะเอาจังสี่จังสี่เลยนักแสดงเขาเคยเล่นน้ำกันแล้วกะ
เขาหูเนาะ
แมนก็จะบอกตามนั้นเลย
เนาะฝากไปติดตามกันได้เนาะถ้าหากว่ายังไม่ได้เห็นก็ไปติดตามถ้าหากว่าผู้ใดเห็นแล้วก็ ชวนหมู่ไปติดตามอีก
ไข่เจียวมาแล้วจ้ะ
โอ้
นี่เลย
เจียวไข่นะครับ
ไข่เจียวไฟมีค่ะ
ป้าพี่ไฟ เจียวไข่
พี่ฝ้าย
เป็นยังสั้นในไฟ ไข่คือแบบแท้
ไข่เจ้าคือดำแท้
มาเบิ่งไข่พี่ไฟอ่ะ
แก๊สมันแรง
แกมันแรง
แก๊สมันแรงมาก
วิธีไม่ให้ข้าวติดมือ
ทำไงครับ
โอ้โห อัน
โอ้ยเจ้านี่
พี่กินคนเดียวเลยเออ มันไม่ใช่แบบวิธีอันแม้ข้าวติดมือมันคือวิธีแบบว่าเราอยากกักตุนไว้กินคนเดียว เออ
ไปเยี่ยวแล้วก็บ้านนั่นแหละบอก
แม่น
ล้างมือแล้วล้างมือแล้ว
ขอซิมเนเด้อ
นี่ต้องซิมอยู่บริเวณนี้จึงแซ่บนะ
บ่ไหน
นี่บริเวณนี้นี่นี่
กรอบๆนี่บ่
เออกรอบๆมันแหละ
เฮ้ยอย่ากินทั้งนั้นดิ
เป็นหยังคะ
คนบ่ล้างมือ
เออโอ้
แป๊ะแป๊ะเมื่อกี้นี่
บ่ตายแล้วตายแล้วซิมก่อนจ้ะ
มันสิเข้มกว่าหมูเด้หมู
ไอ้เข้มมาดีว่า
ทางนี้เข้มทางนี้บ่เข้มนะนะ
สูตรใหม่ของไอ้ฝ่ายเนาะเฮ็ดจังได๋อยู่ลาวเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้แหมอันแบบนี้น่ะเบื้องเข้มกับเบื้องบ่เข้มนี่นะ
ไปผสมกันบ่เจ้
ปรุงพร้อมกันแต่ว่าฝั่งหนึงเข้มฝั่งหนึงบ่เข้มเนาะ
กินด้วยกัน
เป็นสูตรของเราโดยเฉพาะบ่มีไผเฮ็ดได้
บ๊ายบายออกไปเลยด้วยครับ ส่งสัญญาณรถให้ผมนะครับ
ตีเลย
ไปเลยผม ไปเลยเชียวไปเลย
เลยครับ
ไปเลยครับ กินหอดนะฝากกลับมาเร็วๆนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ลืมตอบ มึงไปส่งเขา เว้ย บ่ได้นี่ โอ้ย ข้าไปส่งสาว สายแล้ว ผู้ใหญ่ให้กูคักปานนี้
เนาะ อันนี้ก็คือจบไปแล้ว
จบไปแล้วครับ
จับกับ EP 2
แอคชั่น
โอ้ย เนาะ ก็ฝากพี่ๆ ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเนาะ แล้วก็ทีมงานปุ๋ยต่อซับเนาะ ก็จะออกมาไวๆ นี้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ภาษาไป <laughs> ก่อนจะจากกันไปเนาะ ฝาก ให้พี่ฝ้ายพูดอะไรสักอย่าง
ฝากด้วยแล้วกันเนาะ ฝากติดตามด้วยแล้วกัน วันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วเนาะที่ได้ภาค
โดย
2 นะครับ เดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆ วันนี้จบไปแล้ว EP 1 ปิดตับ ตับ ลากันไปแล้วค่อยเจอกันนะจ๊ะ
ปิดกล้องให้หน่อยครับ